ช่วย Subscribe ด้วยจ้า <laughs> บาย
ที่ถืออยู่ในมือซีนี้คือเครื่องปรับอากาศส่วนบุคคลค่ะ ที่ซีเรียกมันว่าเครื่องปรับอากาศเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันสามารถเป็นได้ถึงฮีเตอร์เวลาที่อากาศมันแบบแปรปรวนมากๆ อย่างที่อเมริกาเนี่ยอากาศบางทีก็แบบวันแรกมาหนาวมากห้าองศาอย่างเงี้ยโหไม่ไหวเลยค่ะ ต้องใส่เข้าไปแล้วแบบกดเป็นฮีเตอร์ แต่วันนี้ร้อนมากค่ะ เกือบแบบสามสิบองศาได้มั้งเนี่ย
นี่ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดองศาค่ะ
กดไปที่นี่แอร์เสร็จปุ๊บเราก็เสียบกับ power bank ตัวหนึ่งแต่ต้องเสียบกับ power bank ตลอดนะ คือมันชาร์จไฟไม่ได้อะแล้วเราก็ครอบไปที่คอค่ะ That's it โอ้เย็นเย็นเจี๊ยบเลย
G2T แก็ดเจ็ตตัวนี้ซีมองมันว่าเป็นเครื่องปรับอากาศส่วนบุคคลค่ะ ร้อนก็ได้เย็นก็ได้ มาดูความคาดหวังสิค่ะ ตอนแรกอะ่ะก็อยากได้เครื่องปรับอากาศที่มันดีๆสักตัวใช่ปะเวลาไปต่างประเทศที่อากาศแปรปรวน เรามาจากประเทศที่มีอากาศเดียวตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นไม่รู้วันนี้จะร้อนหรือพรุ่งนี้จะหนาว ความประทับใจเหรอคะ ตัวนี้หน้าตาดีค่ะ แต่ซีไม่ได้ประทับใจมากอะตรงๆ มาดูสิ่งที่ซีว่าดีและสิ่งที่ซีว่าไม่ดีกัน ข้อที่หนึ่งชอบมาก ตรงที่พอเจออากาศจริงใช่ปะวันแรกของการทำงาน Google ซีที่ซานฟรานคือแบบหนาวมาก เจ็ด องศา นั่งกลางแจ้งเพื่อฟัง keynote ก็เลยหยิบมาใส่ค่ะ อุ่นคอดีสบายดี มันไม่ร้อนจี่ที่คอค่ะ มันได้อุ่นๆ วันสุดท้ายอากาศเนี่ยมาเกือบ ยี่สิบแปด องศาโอ้ยจะบ้าตายปรับตัวไม่ทัน เลยหยิบมาลองโหมดแอร์อย่าเข้าใจผิดนะคะ โหมดนี้ไม่มีพัดลม มันจะมีแผ่นเหล็กสองข้างที่แนบกับคอทำความร้อนหรือความเย็นให้เรารู้สึกสบายสบายกำลังดี ไม่ร้อนจัดหรือเย็นจัด ข้อที่สองที่เขาออกแบบมาให้เสียบแบตเนี่ยแยกไปกับตัวเครื่อง เครื่องเองไม่มีแบตเพราะตรงคอเราเนี่ยมันมีเส้นเลือดใหญ่เยอะ อุปกรณ์ที่ใส่แบตเตอรี่ที่ทำความร้อนความเย็นเพื่อความปลอดภัยก็เลยต้องออกแบบมาให้เสียบกับ power bank แยกไปกับตัวเครื่องซีมองว่าก็ดีอะค่ะ ไม่ต้องเอาที่ชาร์จไปหลายตัวด้วย ชาร์จกับ power bank ตัวเดียวก็จบดีค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเสียบตัวเครื่องนี้แล้วทิ้งเอาไว้จะมีไอน้ำออกมา และถ้าคุณวางใกล้ปลั๊กไฟ มันจะสามารถไฟช็อตได้เลยเหมือนกัน เพราะอย่างนั้นก็ต้องระวังค่ะ เล่นกับอุปกรณ์ที่ปรับอุณหภูมิเนี่ยต้องเข้าใจก่อนใช้งานมากๆ ควรให้พลังงานจาก power bank ก็พอค่ะ เสียบกับคอมหรือเสียบกับปลั๊กไฟ อาจจะป้อนไฟแรงไปหน่อย ข้อที่สอง มันไม่หนักสำหรับผู้ชายแล้วค่ะ แต่สำหรับผู้หญิงอาจจะรำคาญถ้าเกิดใส่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ มันอาจจะหนักนิดนึง ถ้าสภาวะอากาศที่เราจะเดินทางเป็นที่หนาวซีว่าแค่ใช้ถุงร้อนที่มันแบนๆนะคะเอาไว้แปะประคบก็ใช้แทนได้ เครื่องนี้เหมาะสำหรับการเดินทางที่เราจะไปที่ที่อากาศแปรปรวนอย่างเช่นอเมริกาเงี้ยยุคนี้ใช่เลยบางวันร้อนบางวันหนาวโอ้ยแปรปรวนมากค่ะ ส่วนที่ร้อนๆอย่างเมืองไทยก็ฟินได้เหมือนกัน แต่ว่าคุณจะต้องขยันพกแก็ดเจ็ตตัวนี้ไปซะหน่อยค่ะ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้คนที่เดินทางบ่อยๆ รวมไปถึงคนที่ขี้ร้อนสักหน่อยค่ะ สนนราคาตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะไม่แพงแต่ก็ไม่ถูกนะคะ
ส่วนตัวซีว่า work ซีไม่ชอบอยู่แค่จุดเดียวเองค่ะ ต้องเสียบกับ power bank ตลอดเวลา แต่โอเคนะโดยรวม